สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้ป๊าป๊ากับน้องหมิงหมิงก็มาอยู่กันใน
สคริปต์
Squid Game ปลาหมึกซีซั่น2นะครับ มาดูกันเลยว่าด่านแรกจะมันขนาดไหน ป๊าก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน
อาป๊าตอนนี้มีไม้กระบอกให้เตรียมพร้อมด้วย
มีไม้กระบอกให้เตรียมพร้อมด้วย ตอนอุ้ยทำไมผู้เล่นเขาเยอะแยะขนาดนี้พี่หมิง
วันนี้พี่ดีไม่ได้เล่นเลย
อ้าวเหรอโห นี่อาหมิงหมิง899โหตอนนี้ดูกระโดดกันใหญ่เลยตอนนี้เราก็เตรียมตัวเข้าด่านแรกนะเนี่ย
ดูนะ
ด่านแรกเราต้องเจอกับอะไรเนี่ยพี่หมิง
ด่านสุดโหด
โอ้โหด่านสุดโหดมันโหดขนาดไหนอ่ะ
เอ้าก็ตัวที่วิ่งวิ่งแล้วก็หยุดไง
อ๋อวิ่งวิ่งแล้วก็หยุดเลยใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าน้อง
มีคนใส่แว่นตาด้วย
ๆ ว่าใครอ่ะจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายแล้วเป็นฝ่ายที่ชนะไปอ๋อได้เวลาแล้วสงสัยเขารอคนใช่ไหม ว่าให้มันครบก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โห Squid Game 2มาแล้วพี่หมิงอย่าลงไปอย่าลงไปไม่งั้น
ตอน อะไรอันนี้ยังไม่ได้ถึงด่านที่ถ้าเขาปิดไฟเขามันจะเป็นไฟสีดำ
อ๋อถ้าเขาปิดไฟมันจะเป็นไฟสีดำแล้วพี่หมิงจะลงไปเหรอ
ไม่ใช่อันนี้เขาจะเล่นเกมแล้ว
จะเล่นเกมแล้วโอ้เราต้องไปด่านใช่ไหม อุ้ย
เร็วไปขั้น
โอ้เราต้องไปเข้าด่านแรกต้องวิ่งเข้าเส้นชัย
เกือบ ด่านที่หนึ่ง
ไฟแดงไฟเขียวเฮ้ย แค่ชื่อก็ขนลุกแล้วอ่ะดูสิเฮ้ย ดูสิลุกทั้งหัวเลยอ่ะแม่
ไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กวีอะไร
กินอะไร วิห้าเจ็ด หยุดวิ โดนแล้วโดนแล้วกินอะไรไปแล้วกินอะไรกินอะไรเร็ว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 เฮ้ยกินอะไรกินอะไร
กินอะไร
หยุดเฮ้ยเฮ้ย ไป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 
กวี เร็วเร็ว
หยุด ไปไป
อยู่ข้างๆเลยอ่ะ
ไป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 หยุด ไปไปไป
กวีอะไร
หยุดหยุดก่อนหยุดก่อนไป
ใช่
หยุด ดีเดียวพี่หมิง ไปไปไป
เย้ อันนี้เกมง่ายที่สุดแล้ว
จริงเหรอพี่หมิงแต่เมื่อกี้หนูเกือบไปก่อนแล้วรู้หรือเปล่าเฮ้ยดูสิเพื่อนๆเขาดีใจกันมากเลยดูสิ เฮ้ยเกือบไม่รอดแล้วหมิงหมิง
ตอนนั้น ดูถุงเท้าเขาสียาวมาก
เฮ้ยเราไปยุ่งทำไมกับถุงเท้าเขาเดี๋ยวเขาก็ปิ้วหรอก
ก็ลูกอยากได้ถุงเท้าเขา
ด่านที่สองปิดไฟ พี่หมิงเห็นพี่ดีเล่นหรือยัง
เห็นต้องอยู่ด้านบน
ถูกต้องเราอย่าลงไปนะปล่อยให้เขาจัดการกันแล้วกัน
เอาอยู่ด้านล่างอ่ะ
เฮ้ยพี่หมิงอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ ปิดไฟแล้ว หยุดเลยหยุดเลยดูเขาดูเขา
เอานะ
ดูเขา แอบดูเขาไม่ต้องลงไปไม่ต้องลงไป
อะไรจะไปอยู่ด้านบน
แอบดูเขา ขึ้นไปด้านบนแอบดูเขาแอบดูเขา ไปดูเขาด้านล่างสิพี่หมิง
เขาไม่ขึ้นมา
เขามาข้างหลังแล้ว ใกล้จะหมดเวลาหรือยัง เราไม่ไปยุ่งกับใครนะพี่หมิง
ใช่ฮานอต
ผ่านมานิสัยไม่ดีแล้วเหรอ พี่หมิง อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆดูรอบข้างด้วยดูรอบข้างด้วยเผื่อมีคนมาเราก็จะได้โป๊ะเขาเลย
โอ้ย
ลองโป๊ะเขาด้วยนะเขาขึ้นมาโป๊ะเขาเลย
ถ้าเขาผมเหมือนกันเขาจะไม่ฆ่า
ใช่ ไม่พี่หมิงถ้าเขาขึ้นมาเราก็ต้องโป๊ะ ถ้าเขาขึ้นมาเราก็ต้องโป๊ะ
แต่คนนั้นเขาผ่านไปเขาไม่ได้โปะหลุด
ก็นั่นแหละต้องระวังไว้เราอย่าไว้ใจใครขนาดพี่นายยังจัดการพี่ดีเลยป๊าบอก เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจใครในเกมนี้เพราะว่า
นี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อะไรเราจะเอาเงินรางวัล 10 ล้านบาท
นี่ ป๊าป๊าใกล้แล้ว
ดูอย่าวางมือจากจอยไม่ได้พี่หมิงเราต้องควบคุมสถานการณ์เอาไว้
ดู
อุ้ยดับไฟแล้วใกล้แล้วฮะ
ใกล้ เร็วเร็วเร็ว
3
3 1 0เย้
2 1 0 ไปไปไปเร็วๆไปไปเลยลงไปกินไรกินไรกินไร ไปเลย ด่านที่ 3
ที่สอง ดูกันว่าด่านอะไร
ด่าน6ขา เอีย
ไอ้เหี้ย
ปาว่าแล้ว
ยากมาก
ยากมากเลยทีเนี้ยเขาต้องจับกลุ่มกันดีๆนะเนี่ย6 คนใช่
แล้วก็ด่านม้าหมุน
อือ
ลูกเอาด่านนี้นะตรงนี้เลย
ตอนนี้ ด่านนี้เหรอเฮ้ยเขาไปเก็บเหรียญกันนะพี่หมิง หมิงไม่เก็บเหรียญเหรอ
ไม่เหรียญ
เราต้องมีเข้าทีมเข้ากลุ่มกันแล้วนะ
นี่ไงนี่ไง เหรียญ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วเราอยู่กลุ่มใครอ่ะ
อ๋อลูกได้อยู่กลุ่มนี้อ่ะ
กลุ่มธานอสเหรอ จริงเหรอ
ไม่นะกลุ่มชายเนอะ
มีการออกไปแล้วอ่ะเฮ้ยไปแล้วไปแล้วเดินดีๆเราต้องรอดด้วยกันเราต้องรอดไปด้วยกัน
อันนี้ลูกเอง คนนี้เหมือนลูกเลยนี่
เอาตั้งใจตั้งใจพี่ไม่งั้นเราจะไม่ผ่านนะป้าจะบอกให้ มันมีเงินรางวัลเดิมพันสูงมากเราต้องมาใช้หนี้ด้วยนะรู้หรือเปล่า
นี่มันในเกมนะป้า
เอาเหรอ <laughs> ป้าก็นึกว่าชีวิตจริง โอ้
ป้าจะลูกมีเรื่องจะบอกป้า
ว่าไง
มีคนเหมือนลูกด้วย
ก็เหมือนก็ไม่เป็นไรแต่ต้องตั้งใจนะพี่หมิงไม่งั้นเราจะไม่ได้เงินรางวัลถึงด่านที่3แล้ว นี่เขาเรียกว่าด่าน6ขาแหละ ไหวหรือเปล่า
เพื่อนเขาจะทำได้ไหม
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่หมิงห้ามพลาดแล้วกัน อุ้ยแค่ดูแค่นี้ยังตื่นเต้นเลยอ่ะ
เร็วๆหน่อย
เฮ้ยทำยังไงต่ออ่ะทำไมเขานิ่งอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยใกล้หมดเวลาแล้วทำไงอ่ะเฮ้ยเหลือ1 นาที
เราจะโดนยิงนะนี่
เราต้องเดินไปไหม ไป
เกือบ
ไปแล้วไปแล้ว
มีเวลาอยู่
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ใกล้ยังใกล้ยัง
อันนี้เพื่อนแล้ว
เฮ้ย แล้วเขาต้องทำยังไงอ่ะ เฮ้ยเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วสิ
เร็วนะเร็วนะชู่
เร็วๆ อีกนิดเดียว ประตูอยู่แค่เอื้อม อีก40 วิ พี่หมิงพี่หมิง ต้องไปหรือยังต้องไปหรือยังไปได้หรือยัง
เร็วเร็ว
ไปได้หรือยัง
จะไปได้ยัง
ไปแล้วไปแล้ว
ยัง
ไป
นี่ ตามลูกแล้วอ่ะ
พี่หมิง
อะไรอ่ะ
คลิกที่จอย จิ้มไม่ทัน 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 จิ้ม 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 เฮ้ยแล้วด่านนี้ด่านนี้คืออะไรอะไปสิ
อาฮู
ไป
ลูกดีใจมากเลย
ไปเลยไปเลยไปเข้าด่านกัน
อันนี้ เอ้ยเกมม้าหมุน เกมม้าหมุนมา
น่ากลัว
ไป
เอ้ยเกมม้าหมุนที่มันเป็นเกมอะไรเนาะ กิ้งกัน
กูเย่ ที่ก็จะดูรายการ
ไป
จะได้ชีบะ ยัง
จะเอาจริงว่ะ ได้นะเราทำได้จริงๆนะ
เร็ว
โอเค
กดนิ้ว
เตรียมตัว เกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่มไว้ สามคนสามคน สามคนสาม ประตูที่ใกล้ที่สุด
รอดไหม
ไป
ไป
ดูที่ใกล้ที่สุด
สีเขียวเขียวเขียว
หมาจะฝันร้ายไหมเนี่ย พี่หมีอย่าแตะนะอย่าแตะนะ
อย่าแตะนะ
เรียบร้อยยัง เฮ้ยเราชนะแล้ว เฮ้ยทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้พี่หมิงตุยอ่ะ
ลูกไม่ได้ตุย
พี่หมิงบอกว่าพี่หมิงตุยอ่ะเมื่อกี้
อ้าว
เอาใหม่เหรอ เฮ้ยเวล
ก็ไม่มี ก็คือ
ตุยแล้วอ่ะ
ตุย
เฮ้ยแม่
ต้องเริ่มใหม่ เริ่มใหม่
พี่หมิงตุยเย่แล้วอ่ะเอ้ย โอ้ยในที่สุดป๊าป๊าก็ไม่ได้เงินรางวัลใจนี่พี่หมิง เฮ้ยไม่เป็นไรนะครับ
เขียนอะไร
โอเคครับน้องๆด่านสุดท้ายพี่หมิงก็ไม่ผ่านนะครับ ตุยเย่แล้วอ่ะแล้วถ้าใครอ่ะเคยเล่น เกมนี้บ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์มาบอกน้องมิงหมิงกันเยอะๆด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอามิงหมิงเกมด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย